สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พวกเราอยู่กับ99คืนอาร์ติกนะครับ หรือเรียกสั้นๆว่าไอ้แคนแนปแหละ หน้าปกมันจะเป็นแคนแนปเอาแหละ วันนี้นี่ผมใช้คลาสอันนี้อยู่เป็นคลาสที่เริ่มต้นมาจะมีกระเป๋าให้นั่นแหละ ถ้าคุณผู้ชมมาแล้วก็ไปกันลุยกันเลย let's go ครับ ตอนนี้ผมก็จะมาตัดไม้ครับ ผมตัดไม้กัน เริ่มต้นยังไงต้องตัดไม้ ระหว่างนี้เราจะมีอะไรนอกจากตัดไม้ครับ โอเคนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมผมก็จะตัดไม้ก่อน โอเค จึ๊บจึ๊บกระเป๋าเต็ม ทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงเกมหรือได้ยินวะ น่าจะไม่ได้ยินมั้ง โอเค level up แล้ว กระตุกเอาไปลุยกันเลย let's go bro แต่เดี๋ยวเติมไฟกัน โอเค เอ้ย ผมขอแวะบ้านหลังนี้แป๊บนึง มันมีฐาน กระตุกกระตุก โอเค ว้าว ที่ผมเกิดในโชคดีจริงๆว้าว เราจะได้อะไร มาดูกัน โอ้บูมแมลงใช้ได้อยู่นะ เหล็กเดี๋ยวค่อยเก็บ เอาละนี่ต่อไปก็เก็บนี่ โชคดีนะผมเจอตรงนี้พอดีแต่ว่ามันไม่ช่วยอะไรเลยอะ เตาผิงมันไม่ช่วยอะไรเลยไฟฉายกระทานสวยงาม ขึ้นไปบนกันต่อ ลุย จังหวะนี้ ดูสิจะได้อะไร อุ้ยหนังสติ๊กเก็บมาก่อน ได้ใช้ได้ในอนาคต เอ้ยกระตุกแอบกระตุกหน่อยนึงเนี่ยเอ้ย แล้วกล่องนี้จะได้อะไรผมอาจจะตัดต่อเป็นช่วงๆนะครับอันนี้ผมมาพากผมไม่ได้พากในเกม อู้กระบองสวยงาม โอเค ผมจะมาเข้าเรื่องอะไรกันจังหวะนี้คือตอนนี้คือผมกำลังเร่งด่วนๆคือตอนนี้ผมพยายามหาของให้ได้มากที่สุดแต่ว่า จริงๆเครื่องผมมันไม่กระตุกนะแต่ว่าในคลิปมันจะแอบกระตุกสักเล็กน้อย ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน โอเค คือผมพยายามสำรวจให้ได้มากที่สุดผมจะโดนสุดแต่ว่าผมอยากจะบอกคือตอนเนี้ยผมลืมว่าทางกลับบ้านอยู่ไหนผมก็เลย พยายามหาคอมแมปไปเจอแล้วผมเปิดกล่องผมได้แต่ของเกลือ ตอนนี้ผมก็พอผมเจอคอมแมปปุ๊บผมก็เดินวนไปเรื่อยๆแล้วผมเจอไฟฉายอ่ะของโคตรดีผมก็กิน พอผมเจอคอมแมปผมก็กินกล้วยแล้วผมก็วิ่งเลยแล้วก็ เก็บแต่ว่ามันเก็บไม่ได้เพราะเป็นไฟฉาย เนี่ยนี่ผมก็หาจิ้งจอกเอาหางจิ้งจอกนะ ระหว่างนี้ก็จะน่า ก็ลำบากไปเล็กน้อย โอเคนะคุณผู้ชม อุ้ยเฮีย แมวมาแมวมา <laughs> โอ้ จืบจืบก็ตายได้คนก็ตายได้แล้ว โอเค ต่อไปก็ เอาละ skip ไปเลย โอ้พี่โบเดี๋ยว drop หนังไหมวะ drop คือ drop หนัง drop หนัง drop หนังด้วยสวยงามเหลือแพนกวินละ เหลือแพนกวินละ หรือว่าเอาจิ้งจอกก่อนดีวะ อันไหนอยู่ใกล้กว่ากันเอ่ยอันไหนอยู่ใกล้กว่ากันเฮ้ยแพนกวิน เอ้ย ผมดูไม่ค่อยดีผมน่าจะได้ผมน่าจะไม่ได้หนังนะ อะไร นี่คืออะไร What the fuck bro มันคืออะไรนี่ โอเค Let's go bro ว้าวเอาขวานดีก่อนแล้วกัน ไม่เจอขวานดี เออยังไม่เจอไอ้นั่นก่อนเอ้ยได้แล้ว ก็จะได้แม่งเอ้ย โอเค เดี๋ยวไปด้านก่อน ไปเรื่องของ น่าเก็บอันนี้ก่อน อันนี้ก่อนนึบนำมาป่าลุย โอเคครับท่านผู้ชม คืออันนี้ผมกำลัง เรียกว่าไงดี ผมกำลังหาแลกของ ซึ่งสิ่งที่ผมต้องการที่สุด คือเจ้านี่ขวาน ผมจะตัดต่อแค่เสียง โอเคนะคุณผู้ชม <laughs> เดี๋ยวตอนนี้ผมมาคิดหนักผมก็เลยเรียกกระเป๋ามีโคโลกมา โอเคไปลุยกันต่อ ตัดไม้โลด เอาแล้วนะ เต็มแล้วเว้ยโอ้ยโอ้ยกูรอตั้งนานเต็มแล้วโอ้ เอ้ยกว่าจะเต็มแม่เฮ้ย ไฟเต็มแล้วเว้ยดีจริงๆกูได้ออกสำรวจแล้ว เอ้ย โอเคนะครับคุณผู้ชมจังหวะนี้คือผมกำลังไล่เก็บของแต่ละอย่างแบบ มันบ้ามาก จุดนี้คือผมพยายามตัดให้สั้นที่สุดเนี่ยผมเจอ medkit เยอะมากแต่ผม spoil ไว้อย่างหนึ่งเลยนะ ท้ายคลิปจบแบบไม่สวย โอเคมา จังหวะนี้นะครับ หุย คือ ไอตอนเนี้ยคือตอนนั้นผมได้ยินเสียงแคนแนปมันไล่ไงแต่ว่าพอหันกลับไปมันไม่เจอสงสัยกลัวคนดู <laughs> เนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมอันนี้คือผมพากนะผมไม่ได้บันทึกตรงไหนนี่ แต่ก็มีตอนหนึ่งที่ผมบันทึกอะแต่บันทึกน้อยหน่อยเสียงไมค์ต้องเร่งสุดอะ ผมจะบอกแล้วให้ว่าก้อนเนื้อแม่งติดอยู่ได้ด้านในเว้ยคือผมจะบ้าตายอ่ะโอ้โคตรจะบ้า แบบสุดๆเลยอ่ะ พวกแบบ โอเคเดี๋ยวผมจะไปช่วยเด็กเลยแล้วกันลุย เอาละไปกันเลย โอเคครับตัวอีโอเคครับ คือผมมีข่าวอะไรจะบอก ผมโดนเด้งออกจากเกมอ่ะแต่ผมเล่นได้40กว่าวันนะผมพูดจริง นี่ของที่ผมปลดล็อกได้นะ29เพชรก็ถือว่าใช้ได้นะเอาละก็จบของคลิปนี้คนที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยลาก่อนบาย